คำเตือน การใช้สมุนไพรหรือยาแผนโบราณ ควรศึกษารายละเอียดและสรรพคุณ รวมถึงผลข้างเคียง หากไม่มั่นใจไม่ควรใช้ด้วยตนเอง ควรปรึกษาแพทย์แผนไทย หรือเภสัชกรแผนไทยก่อนใช้ทุกครั้งนะครับ ชมคลิปก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับผม พบกับคนล่าไพ Channel อีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้ก็ออกนอกสถานที่คือเก่าพี่น้อง สินำพาพ่อแม่พี่น้องนะครับ มาเบิ่งสมุนไพรตัวหนึ่งนะครับ ที่บ่ควรมองข้ามเพิ่นนะครับ เพิ่นเป็นวัชพืชนะครับ ที่เกิดนำสวนครัวนะครับ หรือว่าในที่แฉะนะครับพี่น้อง นั่นก็คือนะครับ ต้นปาบใบแคบนะครับพี่น้อง ครับ ผักปาบใบแคบนะครับ มีถิ่นกำเนิดในเขตร้อนนะครับ ของทวีปเอเชียนะครับ ในประเทศไทยนะครับ พบได้ทุกภาคนะครับ จัดเป็นพันธุ์ไม้ล้มลุกนะครับ อายุปีเดียวนะครับพี่น้อง ลำต้นแตกกิ่งก้านนะครับ ทอดเลื้อยแผ่กระจายไปนำพื้นดินนะครับพี่น้อง หรือริมน้ำนะครับ และเพิ่นสิชูยอดขึ้นนะครับพี่น้อง ความสูงของต้นของเพิ่นนะครับ ประมาณ 30 ถึง 155 เซนติเมตรนะครับพี่น้องนะครับ มีลำต้นลักษณะกลมอวบน้ำนะครับพี่น้อง มีขนนะครับ แล้วก็มีเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับ ประมาณ 2.1 ถึง 4.9 นะครับพี่น้อง มิลลิเมตรนะครับ นี่ก็คือลักษณะของต้นปาบนะครับพี่น้อง ครับ ประโยชน์และสรรพคุณของเพิ่นก็มีคือกันพี่น้อง ทั้งต้นของเพิ่นนะครับ มีสรรพคุณนะครับ เป็นยาซอยเจริญอาหารนะครับ เพราะว่ามีสารนะครับ กระตุ้นนะครับ ให้เกิดความอยากนะครับ ทั้งต้นของเพิ่นนะครับพี่น้อง สำหรับคนที่มีปัญหากินข้าวบ่แซ่บนะครับ แล้วก็บำรุงกำลังนะครับ ฟื้นฟูกำลังได้ดีเยี่ยมเด้อพี่น้องนะครับ ผักปาบนะครับ อย่ามองข้ามนะครับ แล้วก็สมุนไพรนะครับ เป็นสมุนไพรพื้นบ้านนะครับ ที่ใช้ลำต้นของผักปาบนะครับ หรือว่าใบผสมกับทั้งต้นนะครับ หรือว่ากับรากสาบเสือนะครับ รากปืนนกเขา หรือว่าปืนนกไสนะครับ และรากมะเหลี่ยมนะครับ มะเหลี่ยมหินนะครับ หรือนำมาต้มนะครับ นำเป็นน้ำดื่มนะครับ แก้ไอนะครับ แล้วก็ลดน้ำมูกนะครับ แล้วก็ทั้งต้นของเพิ่นนะครับ มีสรรพคุณเป็นยาแก้อาการหูอื้อนะครับ ปวดหูนะครับ ทั้งใบนะครับของเพิ่นนะครับ แล้วก็ใช้เป็นยาระบายอ่อนๆนะครับ พี่น้องนะครับ แล้วก็ทั้งต้นของเพิ่นนะครับนำมาตำนะครับ คั้นเอาแต่น้ำนะครับ ทาแก้โรคผิวหนังนะครับ ผื่นแดงผื่นคันนะครับ โรคหูดนะครับต่างๆนะครับ โรคเรื้อนนะครับ โรคอาการระคายเคืองผิวนะครับ เพิ่นสิซอยได้นะครับ นำต้นของเพิ่นนะครับ มาตำนะครับ แล้วคั้นเอาแต่น้ำนะครับ ทาบริเวณที่เป็นผื่นแดงผื่นคันนะครับ หรือว่า แผลเรื้อรังนะครับพี่น้อง แล้วก็ใบของเพิ่นนะครับ ทั้งต้นนะครับ กับต้นของเพิ่นนะครับ นำมาตำนะครับ คั้นเอาแต่น้ำนะครับ ทารักษาแผลสดนะครับ แผลถลอกนะครับ ใช้เป็นยาห้ามเลือดนะครับพี่น้องนะครับ มีสรรพคุณคล้ายๆ กับต้นสาบเสือนะครับพี่น้อง แล้วก็ทั้งต้นของเพิ่นนะครับ มีสรรพคุณซอยบรรเทาอาการปวดนะครับ ปวดเส้น ปวดเอ็น ปวดตามตัวนะครับ ต่างๆ นะครับ เพิ่นสิซอยได้นะครับ นำทั้งต้นนะครับ ทั้งใบของเพิ่นนะครับ นำมาตำนะครับ แล้วก็ให้คั้นเอาแต่น้ำนะครับ ทาบริเวณที่เฮาปวดอักเสบต่างๆ นะครับ เพิ่นสิคลายเส้นคลายเส้นได้นะครับ ได้ระดับหนึ่งนะครับ หรือว่าบางคนถูกนะครับ ก็สิหายไปเลยนะครับพี่น้อง ครับ ประโยชน์และการใช้ของเพิ่นนะครับ ของผักปราบใบแคบนะครับ ทั้งต้นนะครับ ยอดอ่อนนะครับ แล้วก็ใบนะครับ มีรสหวานเย็นนะครับ รับประทานได้นะครับ ทั้งดิบทั้งสุกนะครับ ใช้เป็นผักแกล้มนะครับ ผักจิ้มกับน้ำพริกปลาทูนะครับ หรือว่าแกงผักรวมนะครับ แกงเลียงนะครับ แกงส้มนะครับ หรือนำมาแกงใส่ปลานะครับ รับประทานเป็นอาหารได้พร้อมนะครับพี่น้อง แล้วก็ใช้เป็นอาหารสัตว์นะครับ ได้พร้อมนะครับพี่น้องนะครับ จำพวกโคเนื้อนะครับ โคนมนะครับ หรือว่ากระบือนะครับ เพราะว่าเพิ่นสิมีคุณค่าทางสารอาหารของต้นผักปราบใบแคบนะครับ มีอายุถึง 45 วันนะครับ ประกอบด้วยโปรตีนนะครับ แคลเซียมนะครับ แล้วก็ฟอสฟอรัสนะครับ โพแทสเซียมนะครับ ที่มีประโยชน์ต่อร่างกายนะครับ ของคนและก็สัตว์พร้อมนะครับ มีธาตุเหล็กนะครับ ไนโตรเจนนะครับ ออกซาลิกนะครับ มีคุณประโยชน์หลากหลายนะครับ ที่ดีต่อสุขภาพนะครับ ก็ฝากต้อนพ่อแม่พี่น้องไว้อีกคลิปหนึ่งนะครับพี่น้องนะครับ เป็นคลิปสมุนไพรนะครับ ดีๆ นะครับ มาฝากมาต้อนพ่อแม่พี่น้องคือเก่านะครับ ผักปราบใบแคบนะครับ พี่น้องอย่าลืมนะครับ บางคนก็ส่วนมากก็สิถางหรือว่าตัดเพิ่นถิ่มนะครับ บ่รู้ว่าเพิ่นมีประโยชน์และสรรพคุณคือกันนะครับ พี่น้องนะครับ อย่ามองข้ามนะครับ เพิ่นเกิดมาเพื่อซอยเหลือคนแท้ๆ พี่น้องนะครับ ครับ ฮักกะไลค์ ถืกใจกะแชร์ คนลาไพ Channel ไว้ด้วยพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งไว้นะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ของคนล่าภัย Channel นะครับ สำหรับคลิปนี้คนล่าภัย Channel ก็ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน พบกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ